นี่คือหลักๆในส่วนมากเขาจะเอาไปทอดใช่ไหมพี่
ครับเอาไปทอดครับ
โอ้กระทงเหงนี่คือถ้าหลักจริงๆเขาขายกิโล150 บาทใช่ไหม
ครับใช่อัน
สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนมูลบนนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับมาดูที่เขื่อนมูลบนนะครับ วันนี้เราจะมาเกาะติดพี่ปุ้ยนะที่เขาหาปลากระทงเหงนะครับผมว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผม ไปฮะแกลงขายตัวฝั่งนู้นนะครับเป็นไข่2 เซนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
มาปนมาตัวใหญ่
ไหนไหนไอเดี๋ยวเราพี่ ไอ้นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลากระทงเหงครับ
กระทงเหงเลย
ครับ
อยู่ที่เขื่อนเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่
ไอ้นี่นะที่มันติดมองเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เอาเหรอเอานี่ปลากระทงเหงเหรอ
อัน ครับอันนี้ปลากระทงเหงอร่อยครับตัวนี้ครับ
ไอ้นี่เข้าไปต้มส้มไหมหรือว่าส่วนมาก
ไปทอดครับ
ทอดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ครับ ปลากระทงเหงเอ้าผมเพิ่งรู้นะนี่
ครับ
อ๋อไอ้ที่ติดนี่คือปลาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะติดไหม
ครับ
ขอชมหน่อย
ครับ
<laughs> เออ
อันนี้เขาเรียกปลากระทงเหงจะทอดอร่อยครับ
ฝากติดตามพี่ปุ้ยกันนะ
ครับผม <laughs> อันนี้ถ้ามันติดมันจะดิ้นต้องรีบลงไปดูครับ
<laughs> เดี๋ยวได้เปิดช่อง อะไร
อันนี้ก็แล้วแต่150ประมาณเนี้ย
กิโล150เลยเหรอ
ครับ
อ๋อ
บางคนก็ขายกันเองก็อยู่กิโลละ 100
เดี๋ยวไอพี่ปุ้ยไปขายใครเนี่ย
ผมหาไปกินครับ
ไปกินเองเอาแต่ถ้าเหลือจากขายถ้าเหลือจากกินแล้วค่อยไปขาย
ครับหาบางทีก็ ครับแต่บางทีแม่บ้านชอบกินก็ ทางบ้านหลายคนครับ
โอเค
<laughs> ทางบ้าน
<laughs> เอารอ
มีหลายคนก็
ดูเลย
แบ่งๆกันกิน อันนี้ลมมันแรงครับก็ลงดูเรื่อยๆครับ
อ๋อพี่ลงไปดูไหมนะ
ครับลงไปดูอยู่ครับ
เอาผมลงไปดูด้วยนะ มาฮะตามพี่ปุ้ยไปครับ <laughs>
แต่ถ้ามันติดมันจะดิ้นนะครับมันจะดิ้นเห็นเลย
อืม
ถ้ายังไม่ไปเอาบางทีมันก็รุด
ครับ ปลากระทงเหงเหรอ
ครับ ติดมันก็จะดิ้น
อ๋อนี่ติดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เอาติดแล้วครับปลากระทงเหง ปลดง่ายๆใช่ไหมเนี่ย
ครับค่อยโพสเอาครับ
อันนี้ขายกี่เซนเนี่ยอุ้ย
2 เซนครับ
2 เซนเล็กมากเลยนะ
ครับ
อ๋อเนี่ย
แต่บางทีมันวิ่งข้ามเอาครับ
อ๋อ
ถ้ามองห่างไปบางที
คือ
หัวมันรอดได้มันก็ไปได้
อ๋อครับผมอ๋อคือถ้าปลาติดต้องรีบปลดเลย
ครับ
อ่า
บางทีเห็นมันดิ้นก็ต้องรีบลงมาปลด
ไปครับเกาะติดพี่ปุ้ยแล้ววันนี้
ลมมันแรงครับวันนี้ครับ
<laughs> ลมแรงลมแรง
แต่ถ้าแดดออกมันจะติดดี
นี่ก็ติดอีกตัวครับโอ้อันนี้ก็เรียกปลาเลยนะพี่ขอฟังชัดๆโอ้ปลากระทงเหงเหรอ
ปลากระทงเหงครับ ครับ
มันคล้ายๆเหมือนปลาโหลดใช่ไหมไหนพี่จับตัว
คล้ายๆเหมือนกันบางคนก็เรียกปลาเข็ม
เอาไหนพี่โชว์ตัวให้หน่อย
ครับ
นี่เลยเอาดูใกล้ๆใช่ไหม
บางคนเขาก็เรียกปลาเข็มครับ ครับปลาปากแหลม
ไอ้นี่เขาไปทำอะไรกินส่วนมากพี่โอ้จะหลุด
<laughs> เอาไปทอดครับส่วนมากจะทอดได้ทอดอย่างเดียวครับ
<laughs> เอาแต่เอาทอด อ๋อทอดอย่างเดียวใช่ไหม
ครับเพราะว่าปลาเนี่ยมันจะกลิ่นคาวมันจะแรง
อ๋อทอดอย่างเดียว อ๋อเดี๋ยวต้องลองครับเดี๋ยวต้องลองชิม
ครับ
โอ้ไอปลานี่มันอยู่น้ำไม่ลึกใช่ไหม
อยู่ลึกก็อยู่ครับแต่ส่วนมากมันจะลอยอยู่
อ๋อมันจะลอย
มันจะลอยเหนือน้ำครับ
อ๋อ ต้องกด อ๋อก็คือเวลาลงขายนี่ก็ต้องเฝ้าดูเลยดิ
ครับผมเฝ้าดูเอาครับแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเวลาถ้าติดมันจะดิ้นแรงครับ
อ๋อ อ๋อดิ้นแรงนี่ติดรถหนึ่งตัวนี่เอาเห็นแล้วครับ ปลากระทงเหงเหรอ
ปลาอันนี้
เพิ่งรู้นี่
มันวิ่งใต้น้ำครับ <laughs> ติดด้านล่าง
อ๋อ โอ้ไอ้นี่เขาขายกิโลเท่าไหร่พี่
อันนี้บางคนก็ขาย150ครับ แต่ส่วนมากเขาขายปีกโล150
ใช่ไหม อ๋อครับผม
ครับ
โอ้สองเซนไอ้นี่แสดงว่าตีนไม่ลึกเนาะตื้น
ติดไม่ลึกครับ มอง40ตาครับ
ๆอ๋อมองสี่สิตา ดีฮะไม่ต้องลงน้ำลึกเนาะ
ครับ แต่ถ้าเป็นปลาชนิดอื่นก็ใช้เรือลงไป
อ่า คือไอ้ที่ปลาจะติดก็คือแค่ปลายนี่ติดใช่ไหมปลากระทงเข่งเนี่ย
ปลากระทงเหงกับปลาขาวครับ
ปลาขาวที่จะติดแน่ๆ
ครับ
ครับผม
แต่ช่วงเช้าๆปลาขาวจะเยอะ
อืม สองตัวสองตัวครับ โอ้ยเดี๋ยวว่าหลังต้องชิมนะครับปลากระทงเหง
ครับ
ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามีนะเนี่ย <laughs> ก็มาเขื่อนค่อนข้างจะบ่อยครับ
ทุกปีก็ไม่ค่อยมีใครได้แต่ปีเนี่ยคนเขาได้กันเยอะ
ใช่ไหมครับผม
ครับ
เออ
ปีนี้จะขึ้นมาเยอะ
ครับ ปลากระทงเหงนะครับเพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆนะ คือของพี่ปุ้ยนี่จะหา ทั้งวันไหมหรือไม่ใช่ไม่ทั้งวัน
ไม่ทั้งวันครับผมขายไอติมครับ
อ๋ออยู่ตรงไหน
ผมขายไอติมขายอยู่ที่นี่แหละครับ
อ๋อเนี่ยหาดเนี่ยนะ
ครับเดี๋ยวสายๆผมก็เข้าไปเอารถไอติมออกมา
อ๋ออ๋อเอาบ้านพี่ปุ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่เคหินครับเนี่ยฟากลงลำตาลไปหน่อยนึง
อ๋อจะแค่เห็นฝั่งนู้นเนาะ
ครับใช่ครับอยู่ใต้เขื่อน
อืม อ๋อใต้เขื่อนเนาะ อ่าได้มารู้จักพี่ปุ้ยแล้ว
ครับ
พี่ปุ้ยก็พาลงน้ำเลย
<laughs>
<laughs> มา
ส่วนมากมันติดมันก็จะรุดก่อน
อ๋อ มันหลุดง่าย
ครับรุดง่าย
อืม อ๋ออ๋อติดอีกแล้วครับหนึ่งตัว โอ้มันติดตรงปลายจมูกมันเนาะ
ครับ
ปลาย
จะติดฟันมันแหลมครับมาจากวิ่งคาบเอาครับ
อืม ไอ้นี่เขาเรียกปลาได้กี่ชนิดนะคือปลากระทงเหงคือเรียกอีกแบบนึงคือ
ปลากระทงเหงแต่ทางบ้านผมอยู่อำเภอโนนสูงทาง
อ๋อนนสุกเขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลาเข็มครับ
ปลาเข็มอืม
ครับ ปากมันจะแหลม
อ่า ได้ละอ๋อ
นี่กระสุดแค่นี้แหละครับ
สุดแล้วใช่ไหมอ๋อถ้ากับว่ามีแค่2ผืน
ครับ
ใช่ไหม
ครับสองผืน
2ผืนเอาแต่ก็ยาว
อันนี้ผืนสั้นครับตัวนู้นผืนยาว
อืมครับผม
ครับ
อันนี้ก็รออีกใช่ไหมเนี่ย
รอครับรอ
อ๋อเอารอ
ก็หมดเวลามันแล้วครับ
ไปครับ อ๋อพี่ปุ้ยก็จะลงอีกรอบนึงครับถ้าว่ารอบนี้ไม่ได้ก็คงจะเก็บข่ายใช่ไหม
ครับ
เออเก็บมองครับเก็บมอง ปลากระทงนะครับผมกระทงอะไรนะ
กระทงเหงครับ
กระทงเหงผมก็เรียกผิดตลอด
<laughs>
<laughs> ก็เรียกไม่ถูก กระทงเหงนะครับ คือพี่ปุ้ยบอกว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็เก็บไปใช่ไหม
เก็บครับรอบนี้ไม่ได้ก็เก็บเลยครับ
ก็
ขยะมันเยอะนะครับ
พอจะไปขายไอติมต่อเนาะ
ครับ
เพราะพี่แกขายไอติมนะครับอยู่ที่หน้าหาดจอมทอง
ก็น่าจะหมดเวลาเขาละ
อืมคือ สายๆมานี่ปลาไม่ค่อยติดใช่ไหม
ใช่ครับ จะติดช่วงเช้าครับ
อ๋อช่วงเช้าจะติดดีครับ
ถ้าแดดออกดีๆนะครับจะติดดี
อ๋อ วันนี้แดดไม่ค่อยมีเนาะ
ครับ
หลุดแล้วหนึ่งตัว
สามตัว
อ๋อ หลุดเมื่อกี้ติดปุ๊บหลุดเลยเนาะ
โอ้ ครับรุดไปอีกแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อหลุดง่ายมากเลยเนาะ
ครับรุดง่ายปากไม่คาบครับ
อ๋อ อันนี้ขาย2 เซนใช่ไหม
2 เซนครับ
2 เซน คือหลักๆนี้มันอยู่แค่2 เซนใช่ไหม
2 เซนถ้าประมาณ
3 เซนติดไหม
เซน 3 เซนไม่ติดครับไม่มีตัวใหญ่
อ๋อก็คือไอ้นี่ใหญ่สุดได้ประมาณกี่
ประมาณ2 เซน 2 เซนพอดีครับ
2 เซน อืม
แต่ถ้าเป็นประมาณเซน7ก็ตัวจะเล็กเกิน
ครับผม ปลากระทงไอ้กระทงเข่งนี่มันใหญ่สุดประมาณกี่ขีดอ่ะ เคยชั่งไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยชั่งนะ
ก็ ตัวก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อรุ่นๆเนาะประมาณสัก 2 ขีดเนาะ
ตัวจะไม่ใหญ่ ครับ
ถึงไหม2 หรือ 3
ไม่ถึงตัวเท่านิ้วมือนี่ครับตัวใหญ่สุดเท่านิ้วมือ
อ๋อไม่ถึง นิ้วมือเนาะ อ๋อครับผม โอ้ดูถ้าปลาหนามเยอะนะครับต้องเดินระวัง
ปลามันวิ่งอยู่ข้างบน
<laughs> ค่ะ อ๋อปลานะ
ครับเนี่ยใช่ปลากระทงเหงนะครับที่มันวิ่งแหก
เมื่อกี้นี่นะ
ครับใช่
อืม ฮะเดี๋ยวไปดูอีกราวหนึ่งครับ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นเลยเนาะ
กำลังขึ้นครับช่วงนี้ครับน้ำขึ้นไวครับ
อ๋อ น้ำขึ้นไปครับแต่ก็ขึ้นอีกนะครับขึ้นเรื่อยๆ
มีแต่น้ำครับน้ำเยอะ
น้ำทั้งนั้นเลย
ครับ
น้ำทั้งนั้นเลยครับ ต้นน้ำ
มีปลาจุดคู่ส่วนมากก็มีเป็นฝูง
อ๋อติดอีกแล้วครับ
ตัวนี้ก็รุดไปแล้วตัวนึง
อ๋อหลุดอีกแล้ว
มันก็รุดอีกตัวนึงครับ
หลุดอีกแล้ว
มันรุดง่ายครับ
อ๋อหลุดง่ายอ่ะ โอ้หลุดง่ายครับ
สามตัวสามตัว
3 ตัวหลุดไป2
เหลือตัวเดียวครับรุดไปสอง
อ๋อหลุดไป2ครับ อ๋อนะครับ ก็หลุดง่ายมากเลย
รุดง่ายครับ
โอ้ราวนี้ก็ยาวเหมือนกันนะ
ยาวอันนี้เป็นเท่ากับ3ดางตัวเมื่อกี้
ครับผม กระโดดพี่ปุ้ยไปเรื่อยๆครับ ปลากระทงเหงนะคือหลักๆนี่คือทอดเนาะอร่อยเนาะ
ทอดครับ
เขาไม่นิยมต้มใช่ไหม
ไม่ค่อยนิยมต้มครับ
อ๋อไม่ค่อยนิยม แต่ก็ยังไม่เคยต้มกินใช่ไหมพี่ปุ้ย
ครับไม่เคยครับ
ยังไม่เคย
เคยจะทอดอย่างเดียว
ทอดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
คล้ายๆมันรสชาติเหมือนปลาหลดนะ
ครับคล้ายๆ
ดูดิหนาม
แต่กลิ่นมันจะคาวหน่อยนึงครับ
อ๋อกลิ่นข้าวเลย
ครับ ติดน้ำจะค่อยปลด
นะครับผม อ๋อ
<laughs> ปากมันรอดครับ
อ๋อเมื่อกี้ติดแล้วหลุดไปแล้วครับมาแล้วครับผมมาจัง หมดแล้วอ๋อนี่จะเก็บเลยไหมหรือยังหรือรอ
หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปเก็บดางนั่นก่อนครับ
อ๋อไปเก็บด่างนั้นก่อนแล้วค่อยเอานี่ด่างไว้
ครับ
ไปครับพี่ปุ้ยก็จะไปเก็บด่างอันผืนเล็กก่อนเนาะ ก็วันนี้ก็เป็นมิตรหมายนี้ครับได้มา ชมของพี่ปุ้ยครับ
ติดแล้วถ้ามันติดก็ต้องรีบเอา
อ๋อติดแล้วใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้เราเพิ่งยกไป
รุดไปแล้วครับ
หลุดอีกแล้ว
รุดแล้ว
หลุดอีกแล้วครับ อ๋อตาต้องไวเนาะต้องรู้เนาะ
ครับ ติดตลอดนะครับ
ครับผม ไปครับพี่ปุ้ยก็จะไปเก็บด่างแล้วครับผม นี่ก็เตรียมเก็บแล้วก็ ไปขายติมเนาะ
ครับ
อ๋อ ครับ ไอ้นี่เนี่ยถึงโลไหม
อันไหนครับ
ถึงโลไหมกับมาคร่าวๆถึงแล้วในถุงนี้ครับถึงโลไหม
น่าจะถึงอยู่ครับ ครับ ถึงอยู่ครับ
อ๋อ
ประมาณโลกว่า
โลฮะดูดิ โอ้นี่ปลาอะไรไอ้
อันนี้ปลากระสูบเมื่อกี้กระติดรุดไปตัวหนึ่ง
ปลากระสูบ อ๋อติดขายเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ ครับผม เอาไป
ครับ
พี่เดี๋ยวเก็บมองครับ
อันนี้หมอทิพย์ <laughs> หมออยู่จระเข้หิน
อ๋อมาชมใช่ไหม
มาดูหน้า มาถ่ายรูป
ส่งรายงานใช่ไหม ไม่แปลกฮะพี่ปุ้ยใส่กางเกงซับในของผม
ครับ
ขาลาย
หนามเยอะครับ
น้ำเยอะจริงๆโอ้ยไม่ได้เตรียมการมา
ครับ
ขยะเยอะนะต้องสลัด
คลื่นมันแรงครับ
มาติดแล้วครับตอนนี้ เก็บขายไปด้วยได้ปลาไปด้วย หนึ่งตัวโอ้วันนี้ได้ก็น่าจะกิโลกว่าเนาะ
ครับ
ทรงว่าโอ้กิโลกว่าก็ได้นะครับ ไม่ได้ขายครับเอาไปกินเนาะไปทอดกิน
ครับ หาไว้ไปฝากแม่
จะมีลุ้นไหมเนี่ย ไม่น่าจะมี
ครับ
แต่ก็ไม่แน่ครับยังเหลืออีกนู่น ป้า เมื่อกี้ก็เก็บไปหนึ่งราวนะครับยังเหลืออีกราวนี่ก็น่าจะเยอะอยู่ อันนี้คือไล่เก็บเลยใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อไล่เก็บแล้วนะครับ
สงสัยไม่มีพิษแล้ว
อ๋อก็ไม่แน่นะครับ คือจะเก็บแล้วก็จะไปขายติมเนาะ
ครับ
ก็รอดูระหว่างเก็บ มองนะครับจะมีปลาติดหรือเปล่า มันก็น่าจะมีมั่งแหละ
ขยะมันเยอะ
เดี๋ยวไปติดตามช่องแกของพี่ปุ้ยได้เนาะเร็วๆนี้เนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปติดตาม
เร็วๆนี้แหละครับ <laughs> ภายในเดือนนี้แหละ
เร็วๆนี้ครับ ภายในเดือนนี้เพราะว่าพี่ปุ้ยแกจะหาปลา บ่อยมากครับในจุดเขื่อนมูลบนแล้วก็ที่เขื่อนลำแช่เนาะ
ครับสองจุดเนี้ยครับ
สองจุด บางทีก็หาเห็ดด้วยเนาะ
หาทุกอย่างครับ
หาทุกอย่างเลยครับ อ๋อเงียบเลยเนาะ
เงียบครับหมดเวลาครับ
อ๋อมันก็ไม่แน่ครับมันต้องมีสักตัวสองตัวหรอวะ ยิ่งถ้าปลาติดในสลัดแรงๆปลาหลุดเลยนะเนี่ยเนาะ
ครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้สลัดขยะหมดเลย
เอาละครับมาแล้วครับแต่กับว่าช่วงเก็บก็ได้ปลาไม่หนึ่งตัว ก็วันนี้ก็เพียงพอตอนนี้เนาะ
ครับ
พี่ปุ้ยก็จะเก็บแล้วครับเพื่อจะไป กลับไปบ้านไปเอาไอติมมาขายที่หน้าหาด
ครับมาขายอยู่หน้าหาดเนี่ยครับ
พอพี่ปุ้ย หน้าหาดวนไปวนมาตรงหน้าหาดเนี่ยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็เข้าไปตลิ่งชันด้วย
ตลิ่งชันนู้นนะ
ใช่ครับ
อ๋อ ไปไกลเหมือนกันนะ
ไปตามหมู่บ้าน
ครับ
อาศัยไปหาลูกค้าประจำ <laughs> วันไหนไม่ได้ไปเด็กน้อยก็ถามหา
ธรรมดา
ครับ
<laughs> เสพติดชนิดหนึ่งแล้วของเด็กน้อย <laughs> ไอติม
ครับ ก็อยู่กับเด็กน้อยมานานครับ
ครับ
อยู่มาก็ตั้งแต่นาน
ครับ
ขายติมมาก็เก็บ20 ปีแล้ว
อ๋อเด้อโอ
ครับ
้
16
16 ปี
16 17 ปีแล้วครับ
ครับผม เอาละครับถ้ากลับว่าพี่ปุ้ยก็เพียงพอตอนนี้แล้วเดี๋ยวก็ได้น่าจะประมาณกิโลกว่านะพี่ปุ้ย
ได้ประมาณโลกว่าๆครับ
โลกว่าเนี่ยก็ได้คือปลาอะไรนะสรุปแล้วผมก็จำชื่อ
ปลากระทงเหงครับ
ปลากระทงเหงนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้จริงๆ <laughs> ไปฮะก็พี่ปุ้ยก็จะกลับแล้วเราก็
ครับผม
ผมก็จะไปนั่งที่เต็นท์ผมแหละเหมือนเดิม
ครับ
<laughs> ไปครับพี่ปุ้ยก็พอตอนนี้ครับก็ แกก็จะไปทำงานต่อนะครับคือการขายไอติม ก็รอเดี๋ยวเราจะเกาะติดพี่ปุ้ยไปเรื่อยๆนะว่าแกไปลงจุดไหนมั่ง
ครับ
พี่ปุ้ยโชว์ปลาหน่อยดิพี่นี่นะครับ ลักษณะเป็นยังไงฮะดู นี่ครับโอ้นี่คือหลักๆในส่วนมากเขาจะเอาไปทอดใช่ไหมพี่
ครับเอาไปทอดครับ
โอ้กระทงเหงนี่คือถ้าหลักจริงๆเขาขายกิโล150 บาทใช่ไหม
ครับใช่อันนี้ไข่นะครับในท้อง
อ๋อนี่ไข่นะ
ครับมันจะไข่ช่วงในช่วง ผสมพันธุ์
อ๋อผสมพันธุ์
ครับก็จะขึ้นมาวิ่ง
ครับผมโอ้กระทงเหงกลิ่นมันขาวมันก็ไม่ขาว
กินข้าวครับ
อ๋อ
แต่ทอดอร่อย
ครับผม
กินจะออกคาวๆนิดนึง ครับ
นะฮะเดี๋ยวขอ ชมหน่อย นะปลากระทงเหงนะครับ กระทงเหงใช่ไหมพี่
ครับผม กระทงเหงบางคนก็เรียกปลาเข็มปลาปากแหลมแบบนี้
เอาปลาครับผมโอเคขอบพระคุณมากที่ได้ความรู้ขอบคุณพี่ปุ้ยนะพี่
ครับ ครับผม
ขอบพระคุณครับ
<laughs>
นั่นแหละครับครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand นะครับแล้วเราจะมาเกาะติดของพี่ปุ้ยเนาะ
ครับ
พอพี่ปุ้ยก็บอกว่าจะไปดำยิงปลา
ครับ
ครับแล้วก็ฝากติดตามช่องแกด้วยนะเดี๋ยวจะบอกลิงก์อีกทีหนึ่งเนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ครับผม
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับ <laughs> ครับผม
เดี๋ยวเจอกัน <laughs> โอเคแล้วเจอกันครับผม ไปครับพี่ปุ้ยก็จะไปขายติมแล้วเนาะ
ครับผม <laughs> ครับครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันพี่สวัสดีเจอกัน โอ้ได้เจอพี่ปุ้ยแล้วพี่ปุ้ยก็จะพาไปดำยิงปลานะครับ ไปฮะก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ประมาณนี้พี่ปุ้ยก็ได้ปลามาส่วนหนึ่งนะครับเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับผมก็ไม่มีอะไรครับก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand ด้วยนะครับผม